ครับมื้อนี้ไทยอุดร ก็ได้มาเที่ยวทะเลนะครับ มื้อนี้เฮามาอยู่ หาดเจ้าหลาวนะครับ
เราเรารีสอร์ท
เจ้าหลาวรีสอร์ทนะครับ นี่ร้าน gift shop นะครับ อันนี้คือชายหาดชายทะเล นะครับบรรยากาศสีสดสวยสดใสเลย ซ่อนแสงบ่ ทักทายหน่อยครับ ทักทายหน่อยครับ
ทักทายอะไรคะเขาจะถ่ายรูปค่ะ
อ้าวเงยหน้าอ้าปาก เงยหน้าอ้าปาก
ตอนนี้เขาจะถ่ายรูปค่ะ
เอามันคือประชัด แสง วานเกยตื้นครับ
บานเกยตื้นได้ไง
ผมเยอะผมเยอะ
ผมมามักถ่ายรูปครับ
สวัสดีครับขาประจำเลย
ไปเบิ่งไอ้คลิปที่ซื้อ ซื้อปลาหมึกอยู่ระยองแถวนั้นนะ
โอ้ยังอยู่อยู่
ผู้สาวงามๆเลย
เอออืมรอบนี้ไม่ค่อยรอบนี้ก็มีสาวสวยเยอะอยู่
เห็นปะ เออ ก็
เยี่ยมเยี่ยม
ก็ mini heart อ่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ก็ สวัสดีครับ
ดีค่ะ
มาจากคน
คนเดียวค่ะ
คนเดียวเหรอ มีผู้ติดตามมั้ยผู้ติดตามติ
มามาเชิญเชิญ
หาคำว่านี้
ถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปถ่ายรูป ได้ไหมอาจารย์หนุ่ยย้อนสอนไหมย้อนแสงไหม
มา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 
พยายามปรับแต่ข้างหลัง
เข้าเดอะกลุ่ม
เดี๋ยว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 
ข้างหลังจะข้างหลังจะสว่างโล่เลยเพราะปรับแสงแล้วข้างหลังจะสว่างโล่เลย
มันมืดไหมอ่ะ มันมืดไหมอ่ะ
เอาเอาวัดอยู่แล้วมันจังได้หลาย
โอ้งามเนาะ
เราไม่เน้นทะเลเนาะ
จ้า
ตรงนี้มันย้อนแสง
มันจะกล่าว
มันจากม่วงเลยฮะที่งามแต่
โอเคเลย โอเคนับสามครับ หนึ่งสอง แชะครับผม
แย
โอ่เค
ขอบคุณมากค่ะ
ลงไปก็ดีฮอด เล่นน้ำว่าในบ้านโดยจะไปเล่นน้ำ
ขออนุญาตขออนุญาตลงในเอาลงในไลน์เลยนะครับเผื่อใครอยากได้
เอาเลยครับเอาเลย
ครับได้ได้ได้
ไม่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 ฮินะครับ
ไม่ฮีไม่ฮี
นะครับเพราะเราไม่มี
คนผู้มักทะเลสองคนเหมือน มักหลายแล้วเราเล่นน้ำเล่นน้ำ
มานี่ โอ้มันย้อนแสงเลย สวยงามแต่ บรรยากาศด้านหลังก็จะเป็นภูเขากับเอ่อโรงแรมนี่แหละ หาดเจ้าหลาว เจ้าหลาว นอนเลยดิ
เออขยับเข้ามาอย่างนั้นเนี่ยเมื่อกี้มันได้ข้างหลังมา
ป๊าดเถอะ
เอาต้นกล้วยด้วยนะคะขา
มะพร้าวไม่ใช่กล้วยเธอดูถูกฉัน
ฉัน
โอเคอ่ะอ่ะอ่ะพร้าวก็พร้าว
นั่นแหละ
สวยงาม
มือ
อะไรกันนะจ๊ะ นี่ต้องคิดค่าตัวแล้วนะเนี่ยเข้าไปอยู่ในนี้น่ะอืม
ให้บ่ล่ะ
คุณต้องไล่สดนะ
ไล่สดมานั่นน่ะ
เมื่อกี้จ้ะ
อันผมอยากกินตำบักหุ่งผมไปกินใจไง
มันดิมันกำลังทำอ่ะดิขยับเข้ามาดิโอเค
มันไม่ได้นะคะมันไม่ได้
สวย จะเอาแบบไหนนะ
เอาไหมดู เอาไหมดูว่าหันน่ะ
พี่เหมียวเอาไหมเอาไหม
เอาไหม หนึ่งสองสามโอ้ยน้อง
ทำอะไรกัน
รู้สึกว่า
ทำอะไรกัน เอาขาแล้วอะนะ
แบบเขาน่ะ โอเคหนึ่งสอง สวยงาม
ท้องเรื่อง
ต้องยังไม่แล้ว
พ่อนไม่ได้
มือแรงเขาจัดอยู่นี่เห็นบ่ของเขา
จักแล้ว ไม่ไม่อยู่หน้าบ้านตึก
อ๋อเอ้า มันน่าจะชายหาดนะเนาะตอน
น่าจะชายหาด
ชายหาดแล้วติดไฟ
แล้วเป็นคนจองแล้วมั้ง
เนี่ยถ้าจัดตรงนี้โอเคเลย ไฟแสงสีติอ๋อ
เห็นไหมนี่ได้ทุกคนเลยมันจะไปเรื่อย นี่มันได้ทุกคนอ่ะ
จะคุณไม่ได้สนามใช่ไหม ใกล้เดี๋ยว
กำลังได้ที่ กำลังได้ที่ นางกำลังได้ที่ครับ นางกำลังขึ้นมา กำลังได้ที่อยู่
ถือใจเด็กน้อยหลาย
โอ้คักแล้วครับรุ่นนี้กำลังมักไปยังเลย
เราเราไม่ไปเนินนางพญาได้ไหมพ่อ
อ่า
ลูกเหนื่อยที่จะเดินแต่ลูกไม่เหนื่อยที่จะเล่นทะเล
เจ้าเพิ่นมักเนี่ย
เออ
เอ้ยสองคนมีคน
พ่อสิไปพูดแล้วก็เลยว่าไปหมู่อื่นเอา
เอากอดแอลกันแน่นะกอดแอลกันแน่นะ
จักเขาพากันเฮ็ดหยังเนาะ เขาพากันเฮ็ดอิหยัง
อ่ะโก้นี่โก้นี่โก้ โอเค สอง คุณน่ะถ้าเอาไม่สาวใส่
ถ่ายรูปทะเลน ไปให้เมียเบิ่งกันเพิ่นบ่เคยมา
ว่า
ครับถ่ายไปเพิ่นเบิ่ง
คือบ่พาเรามาแน่
มันว่างบ่ตัวกันผมถ่ายวิดีโอ
เราถ่ายวิดีโอเราถ่ายวิดีโอ
ฮ้อน ฮ้อนหลาย ถ้ากันเฮ็ดหยัง
มาแม่มายืนข้างหลังเร็วๆถ่ายให้กล้องนี่ถ่ายแล้วรอรอ
จ้าดี
ไล่ๆก็รอเบิด
จ้าดีเอาไล่สวยป่ะเนี่ย
บ่ถ่ายอยู่ เป็นเล็บโคตรยาก ว่าว่าน้ำบ่ เสียน้ำบ่ ว่าบานพุ่งพยามันลบเฮ็ดพอดีบ่เห็นพุ่งบ่เห็นพุ่งเลยทาน
โอ้ย แต่ว่าบังพุ่งมาสั่น อีกสักนาทีแล้ว เจ็ดนาที
พวกขนาด เหมือนมาปะครับ
ข้างในนี่เป็นสระว่ายน้ำนะครับสำหรับ ผู้มาเล่นน้ำได้สบาย นะครับบรรยากาศข้ามครับลมลื่นเป็นตะยู
เอาหนังมา
อากาศดีครับอากาศดี ไป สุดยอดครับ เยี่ยมครับสุดยอดเน ครับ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  นะครับพี่น้องไทยอุดรทั้งหมดมา มาหอดกับลงทะเลก่อนคลายความร้อน นะครับ สามศูนย์ โอ้มะพร้าว เสียงคลื่นทะเลนะครับมันก็ สดชื่นมีความสุขนะครับ อืม ยามแลงที่มีการสังสรรค์อยู่แถวนี้แหละครับ
เอาว่าน้ำมัน ว่านอนหลับเขาว่านอนหลับ
ลงเลยนะ ลงมือข่าวการเมืองอยู่รัฐบาลอยู่เรือดำน้ำ
เขาคืนนี้เขาจะ
กินหลายเลย
หนึ่ง สอง
สาม
สาม สุดยอด สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
มาหอนแล้ว
เดี๋ยวไปให้เมียเห็นด้วยล่ะ
โอ้ยนี่แหละยงไงเมียเลยครับผม
ซึกเดือนนี้คือหนึ่งร่มแห้งสองพัน
ทำพี่ปู
เบอร์สองขึ้น
ตำยิงรัก
เทียบกันเลย
ทำยิ่งรัก
ตำยิ่งรักครับ
โอ้มันหอมดีจ้ะ โอ้ทะเลสวย ทะเลสวย
ทำไมกล้า
สี่สิบกว่านี่นะ
เกิดศูนย์สองนะหมายก็ไปปีที่แล้วแล้ว
ไม่เหมือนคนอายุนั่นเลย
ที่จริงเกิดสองสอง
ทักทายหน่อยครับ
เหมือนกับประมาณ
เกิดสองจริงๆอะศูนย์สองแล้วโกงมาไงเป็นศูนย์สาม
ที่อย่างนี้ได้กินเลย
เออใช่พูดถูก
อายุวัฒนะ
พูดถึงเด็กน่ะลูกลูกถาม
ติ๋วพี่ติ๋ว อันนี้คือพี่ติ๋วที่จะเกษียณ <laughs> ยังว่าให้เถ่าเลยครับ ยังสาวอยู่ครับหันหน้ามาแน่ เฮ้ยคักขนาด สุดยอดครับหนึ่งสองสาม เออเรียบร้อยครับ
คิดถึงทุกคนเด้อ ให้